สวัสดีแฟนคลับทุกๆคนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็ขอบคุณแฟนนางงามที่น่ารักนะจ๊ะวงเล็บที่น่ารักแต่คนที่ไม่น่ารักก็ขอบคุณเช่นกันที่ให้ความสนใจนะคะโอเค ยังอยู่ที่ Miss Universe Thailand นะคะตอนนี้ก็จะมีตัวเต็งคนสุดท้ายที่แม่หมอจะมาพูดกันในวันนี้ก็คือน้องนิต้านั่นเองได้ข่าวว่า Golden Tiara ด้วยหรือเปล่าอย่าให้ได้จับไมค์เหรอตำนานแบบ พูดแล้วทุกคนต้องหลงไหลทุกคนต้องต้องมนต์สะกดของเธอแบบนั้นหรือเปล่านะพี่ขออนุญาตน้องนิต้าด้วยนะลูกขออนุญาตทีมงานขออนุญาตแฟนคลับทุกๆคนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมมองให้มันเป็นสีสันมองให้มันสนุก ส้มมะไม่ใช่ผู้ชี้เป็นชี้ตายไม่ได้เป็นคนตัดสินว่าใครจะมงหรือไม่มงดวงส่วนหนึ่งตัวน้องเองส่วนหนึ่งความพร้อมก็ส่วนหนึ่ง ผู้จัดสปอนเซอร์หรือเจ้าของเวทีก็ส่วนหนึ่งรวมไปถึงคู่แข่งขันก็ด้วยส่วนหนึ่งกว่าคนคนหนึ่งจะมงลงเนี่ยมันมีหลายบริบทหลายปัจจัยเพราะฉะนั้นเราฟังกันเราไม่เอาไปดราม่าส่วนใครที่บูลลี่แล้วมีความสุขก็ขอให้มีความสุขกับการบูลลี่ต่อไปแต่ใครที่ให้ว่าร้ายอะไรเกินจริงฉันก็ขอองค์พระแม่กาลีจงทำโทษอย่างหนักอย่างหนักอย่างหนักด้วยเถินอ่ะไม่ได้แช่งนะคนเราทำอะไรก็รู้ตัวเองกันแล้วกันไม่ดราม่าโฟกัสที่น้องนิต้าดีกว่าเพราะแม่หมอเชื่อว่าคนที่มีสติปัญญาคนที่แยกแยะได้คนที่มีวิจารณญาณเข้ามาดูเยอะกว่าพวกที่ไม่มีสมองนะคะอ่ะวิเคราะห์กัน ผ่านพลังงานไพ่ยิปซีเป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้ไหมอ่าสายไพ่ยิปซีแม่นบ้างไม่แม่นบ้างก็ไม่ต้องไปดราม่ากันนะคะเสพเพื่อความบันเทิงทำให้ทุกคนมีความสุขทำให้ทุกคนสนุกเพราะฉะนั้นเนี่ยมาดูคลิปฉันดูให้ happy ดูให้มีความสุขนะสองไม้เท้าแปดไม้เท้าและไพ่อ่าไม่ใช่สิเปิดให้ดูเลยสองไม้เท้า แปดดาบและไพ่หกดาบ หนูลืมแก้บนอะไรหรือเปล่าลูกพันธสัญญาอะไรบางอย่างนะไพ่แปดดาบเนี่ยถ้าหมายถึงเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือเคยขอพรอะไรไว้ลืมแก้บนเคยได้อะไรบางอย่างไว้สมหวังแล้วไม่ได้ให้สัญลักษณ์ของไพ่ใบนี้หมายถึงการถูกปิดกั้นถูกปิดโอกาสถูกตัดโอกาสถูกปิดการมองเห็นเพราะไพ่มันเป็นสัญลักษณ์ของคนที่ถูกปิดตา แล้วเป็นไพ่ที่ถูกมัดถูกพันธนาการ หมายถึงถูกจับจ้อง ถูกเพ่งเล็ง อึดอัด ไม่มีความสุข สิ่งที่หวัง สิ่งที่ตั้งใจ ทำอะไรมากก็ไม่ได้ ด้วยเงื่อนไข ด้วยข้อจำกัด หนูไม่ได้ติดสัญญาที่ไหนใช่ไหมลูกนะ ที่ผ่านมาก็เห็นมีดราม่ากันหลายคนหลายปีเหมือนกันนะ พอมาลงประกวดจริงๆแล้วมีดราม่าติดสัญญาตรงนั้นตรงนี้ ดูเรื่องข้อจำกัด ดูเรื่องข้อผูกมัด ดูเรื่องกฎกติกา หรือดูเรื่องพันธสัญญา อันนี้คือสิ่งที่มองเห็นได้จับต้องได้ แต่อีกอันนึงก็คือหมายถึงเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บนบานอะไรไว้ อย่าลืมไปแก้บนด้วย ก่อนวันประกวดไปแก้บนซะ เคยทักนางงามแบบนี้ไปหลายคน แล้วเขาให้พี่เลี้ยงเขาไปแก้ สุดท้ายได้เข้ารอบลึกๆหลายคน แต่ไม่ขอเอ่ยชื่อว่าเป็นใคร เพราะเขาหลังไมค์มาคุยกับแม่หมอเป็นการส่วนตัว เราก็รู้สึกเออแฮปปี้ดีใจไปกับเขาด้วย แต่อีกนัยยะหนึ่งหมายถึงตัวน้องเอง บางทีก็มีความเครียด บางครั้งก็มีความกดดัน ความกดดันมันไม่ใช่แบบกดดันแบบธรรมดาธรรมดานะ แต่บางทีมันเป็นไพ่กังวลน่ะ จะเอายังไงดี วันนี้หนูจะต้องทำยังไง วันนี้หนูจะต้อง คือบางทีมีความคิดเยอะหรือค่อนข้างที่จะวิตก เพราะฉะนั้นหนูไม่ต้องวิตกลูก เสื้อผ้าหน้าผมอะ ทำให้มันเป็นสไตล์เรา ทำให้เป็นตัวเรา สวยในแบบที่เรามองว่าเออมันสวยนะ หรือสวยแบบปฏิเสธไม่ได้ แค่นั้นก็พอ อย่าคิดเยอะ อย่าซับซ้อน แล้วอย่าแต่งหน้าแต่งตาหรือทำผมหรือใส่เสื้อผ้าที่มันทำให้หนูรู้สึกอึดอัด หรือหนูรู้สึกไม่มั่นใจ แล้วถ้าหนูได้ภาษาต่างประเทศด้วยจะดีมาก ไพ่ใบนี้สองไม้เท้าหมายถึงออนไลน์หรือการต่างประเทศ เล่นโซเชียลให้เป็น ใช้สื่อโซเชียลให้เป็นประโยชน์ สร้างด้อมสร้างฐานแฟนคลับให้ได้เยอะๆ และประเด็นสุดท้าย การได้ภาษาอังกฤษก็จะทำให้หนูได้เปรียบคู่แข่งขัน ทำให้หนูเอาชนะศัตรูได้ด้วยพลังงานของภาษาต่างประเทศ หรือถ้าหนูมีแฟนคลับต่างชาติด้วยก็จะยิ่งดี สัญลักษณ์ของไพ่หกดาบ เรื่อยๆ ถามว่าโดดเด่นไหม ก็โดดเด่นติดท็อป สิบ ตลอด แต่ไพ่ใบนี้ดูเลื่อยเกินไปไม่ได้นะ ดูเรื่อยๆ เอื่อยๆ ค่อยๆ แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว ตอนนี้เป็นเรือแจวไม่ได้แล้วนะลูกนิต้า เราจะมาเป็นเรือแจวไม่ได้แล้วนะลูก หนูต้องเป็นเรือสปีดโบ๊ทแล้วนะคะ ต้องติดเครื่อง ต้องเร่งเครื่องได้แล้วนะคะ จะบอกว่าหนูให้เวลาได้ทำหน้าที่ของมันค่ะ ไม่ได้ค่ะ มันเรื่องบางเรื่องเวลาไม่ทันแล้วลูก เหลือเวลาอีกสิบกว่าวัน เพราะฉะนั้นแจวมาแจวจ้ำจึกนะลูกนะ ต้องรีบนะ ต้องรีบเร่งเครื่องเรื่อยๆเอื่อยๆไม่ได้ ออกมานำ ออกมาโดดเด่น ออกมาเป็น front runner เป็น top สาม หรือเป็น number one ได้ยิ่งดี นี่คือคำแนะนำ เพราะบางครั้งเลื่อยๆเอื่อยๆมากไป สุดท้ายหนูจะจมนะ คนเราเนี่ย การจับไมค์อ่ะ มันเป็นเรื่องที่ดี พูดดี ถูกไหม มันก็มีค่าคะแนนในเรื่องของความ speech แต่การจับไมค์ไม่ได้จับกันบ่อยๆ ไม่ได้จับไมค์ทุกวัน เพราะฉะนั้นมันมีคะแนนส่วนอื่นมากกว่าการจับไมค์ หนูต้อง present ตัวเองแล้วดึงความโดดเด่นออกมาใช้ให้เป็นประโยชน์ อ่ะ ขอดูพลังงานไพ่ รอบที่หนึ่ง รอบที่สอง และรอบห้าคนสุดท้าย สำหรับรอบแรก ผู้หญิงกับสิงโต สัญลักษณ์ของพระแม่อุมาเทวี ไปวัดแขกหน่อยไหมจ๊ะ ขอพรวัดแขกหน่อยไหมจ๊ะ หรือนับถือองค์เจ้าพ่อเสือหรือเปล่า ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ใจดีสู้เสือ ผู้หญิงคนนี้ปราบสิงโตได้ด้วยมือเปล่า รู้ว่าอุปสรรคไม่ต่างอะไรกับสิงโต ทุกคนเขี้ยวเล็บเยอะนะผู้เข้าประกวดปีนี้ทุกคนต่างมีเขี้ยวมีเล็บมีไม้เด็ดแต่หนูใจดีสู้เสือ ผู้หญิงใส่ชุดสีขาวดังนั้นชุดราตรีสีขาวนำโชคนำลาภ สีขาวคือสีนำโชคของหนูและเลขแปดคือสีนำโชคของ อ่า คือเลขนำโชคของหนูนะ ผู้หญิงปราบสิงโตได้ด้วยมือเปล่าใจดีสู้เสือค่ะ มีทั้งความอ่อนหวานอ่อนโยนและมีความเข้มแข็ง มีความแข็งแกร่งในตัวคนคนเดียวกัน นี่คือนิต้ายอดนักสู้เพราะฉะนั้นเนี่ยเหนื่อยนิดนึง หืดขึ้นคอนิดนึง แต่มองว่ารอบแรกไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะ เพราะท้ายที่สุดได้ชื่นชมความสำเร็จอะรูปหัวสิงโตได้มายืนสวยๆในรอบแรกนี้มองว่าได้มองว่าสำเร็จค่ะ ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยนิดนึง เพราะว่าสิงโตอะเนาะ สิงโตคือสัตว์ดุร้ายอะโอ้โห ทุกคนก็ไฟกันสุดฤทธิ์ แต่ตัวหนูเองก็ไฟ ใจดีสู้เสือนะลูกนิต้า หนูต้องสู้ มีทั้งความใจดีโอบอ้อมอารี เพราะปราบสิงโตได้ด้วยมือเปล่า และมีความแข็งแกร่งจากภายใน นี่คือคำแนะนำจากพี่ สำหรับรอบว่ายน้ำแล้วมาเดินลาตี จะเข้ารอบคนสุดท้ายปะเนี่ย ประกาศสิบคนจะได้เข้ารอบคนสุดท้ายใช่ไหมเนี่ย ไพ่สิบไม้เท้าเนี่ย รับบทนางแบกอยู่นะ หนูแบกความหวังของคนทั้งหมู่บ้านไว้หรือเปล่าลูก ทำไมมันดูกดดันขนาดเนี้ย มันดูเหนื่อย มันดูหนัก มันดูขาสั่นนะ มันดูสั่นๆยังไงไม่รู้อะลูก หนูไม่ต้องกดดันตัวเองมากขนาดนั้น หนูไม่ต้องแบกความหวังของใคร นิต้า หนูไม่ต้องแบกความหวังของใคร หนูทำตามหน้าที่ หนูทำตามความฝันของตัวเองให้ดีที่สุดก็พอ พี่ขอขยายหนึ่งใบกับไพ่สิบไม้เท้า อืม พี่มองว่าเข้ารอบได้ สิบคนสุดท้ายอ่ะ เข้ารอบได้ แต่อาจจะแบบลุ้นแบบตัวเก่งอ่ะ เพราะว่าเกรงนี่คือเกรงอย่างนี้นะ เพราะว่าเหมือนจะเข้ารอบเป็นคนท้ายๆ ไพ่เบอร์สิบ เบอร์สิบ เห็นไหม หนูอาจจะเข้ารอบเป็นคนสุดท้ายในรอบ สิบ คนสุดท้าย แล้วหนูเกรงมาก แล้วหนูเครียดมาก กดดันมาก หนูไม่ต้องแบกความหวังของใคร หนูแบกความฝันของตัวเองเท่านั้นก็พอ นี่คือคำแนะนำจากพี่ หนูเป็นตัวแทนของหมู่บ้าน แต่หนูก็ไม่จำเป็นต้องแบกเอาความหวัง แบกเอาความเครียด แบกเอาความกดดันของคนทั้งหมู่บ้านขนาดนั้น แล้วด้อมน้องก็ไม่ต้องกดดันน้องมากนะ ไพ่สิบดาบมันดูเหนื่อย ดูหนัก ดูหักโหม ดูกดดัน ไม่ได้ กดดันมากไปไม่ดีนะ แล้วขอพลังงานใบสุดท้าย ชุบ ผู้ใหญ่ ได้ดิบได้ดีเพราะผู้ใหญ่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ยังยืนยันคำเดิมนะ ไพ่พระราชาถ้วยหมายถึงไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หมายถึงไพ่ศาสนา เข้าวัดเข้าวาทำบุญ รวมไปถึงเรื่องของผู้ใหญ่ ผู้รู้ กูรู ให้คำแนะนำที่ดีที่เป็นประโยชน์ พ่อไม้ชาวต่างชาติ สปอนเซอร์ เอ๊ะ ปีนี้ มอวอร์ด เป็นมาเป็นมัววาดเหรอ มันออกเสียงยังไงอะ มูวาดหรือมาร์ควอร์ดอะไรเนี่ยฮะ มันอ่านว่ายังไง มงอะเฮ้ย เจ้าของมงกุฎเขาชอบหรือเปล่า เอ๊ะ หรือปีนี้มงกุฎโทนสีอะไร สีฟ้าหรือเปล่า เหมาะกับหนูอยู่นะ หรือยังไงไม่รู้ เปิดตัวมงกุฎวันไหนบอกด้วยนะ ความหมายไพ่ดีนะพระราชาถ้วยอะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ไพ่ใบนี้มันเกี่ยวกับคำพูด พูดจาน่ารัก พูดจาดี พูดจาแบบมีความรู้ พูดจาแบบมีวิชาการ เลิศอะ เป็นอีกคนหนึ่งที่น่ากลัวถ้าได้จับไมค์เพราะไพ่ใบนี้ทีมเทรนดี โดยเฉพาะการตอบคำถามเป๊ะปังก็ไม่แปลกใจนะได้โกลเด้นเทียร่าไพ่ใบนี้เป็นคนที่มีความน่ารักอ่อนหวาน เป็นผู้หญิงที่โรแมนติก ผู้ใหญ่รัก ผู้ใหญ่ชอบ ผู้ใหญ่เมตตา คนที่มีความรู้กูรูหรือผู้ที่ประสบความสำเร็จมาก่อน ให้คำแนะนำที่ดีที่เป็นประโยชน์ เป็นอีกคนหนึ่งที่ลุ้นห้าคนสุดท้ายได้สบาย สบายนะ ถ้าทำตามแผนที่วางไว้อะไพ่ไม่สะดุดเลยอะไพ่ไม่สะดุดอะไรเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสยืนห้าคนสุดท้าย แต่ยังไม่ได้แบบว่าขาข้างหนึ่งอะจ่อแล้วนะ ถ้ามีคนหนึ่งพลาดเนี่ยพร้อมแล้ว ยืนมองแล้วนะ ถ้าตัวเต็งเต็งจ๋าจ๋าพลาดปุ๊บขาข้างหนึ่งยืนรอท็อปห้าแล้ว อันนี้ให้ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน แต่ถ้าได้เข้าไปจับไมค์ทุกคนตายหมดนะต้องตายให้เธอหมดจริงๆ ก็ต้องยอมนิต้าจริงๆ เนี่ยไพ่ที่เสียที่สุดคือไพ่ใบนี้ ความเครียดความกดดันอึดอัดดิ้นไม่หลุดกับปัญหารู้สึกมืดแปดด้านกังวลวิตกจริต หรือมีข้อจำกัดมีข้อผูกมัดอะไรบางอย่างหรือเปล่า อันนี้ต้องดูดีๆ ทำบุญด้วยแสงสว่าง ทำบุญกับคนตาบอด อะไรที่เกี่ยวกับแสงสว่าง อะไรที่เกี่ยวกับการมองเห็น โรงเรียนสอนเด็กกำพร้า เด็กกำพร้าตาบอด คนตาบอด โรงพยาบาลตาอย่างเงี้ยได้ เน้นไปที่เรื่องของการเปิดการมองเห็น มันจะได้ออร่าสว่างกระจุยกระจาย แล้วสปอตไลท์จะได้ส่องมาที่หนูเยอะๆ ส่วนในเรื่องของการแก้บนหรือการไปขอพรหรืออะไรที่มันเป็นสัจจะติดค้างอ่ะ รักษาสัญญาด้วยแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะช่วยหนู มูเตรูขอพรพระแม่อุมาเทวี หรือองค์เจ้าพ่อเสือเสริมดวง เป็นกำลังใจให้พลังงานไพ่ดี ดังนั้นมีโอกาสเข้ารอบลึกๆแน่นอน และห้าคนสุดท้ายตอนนี้ขาข้างหนึ่งไปรอจ่ออยู่แล้วพร้อมเสียบแน่นอนค่ะ อย่ากังวลมากจนเกินไป พี่ส้มเป็นกำลังใจให้ ฝากกดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ